สวัสดีค่ะ เอมมี่ ธนประพรสุวรรณราชค่ะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพเป็นช่างแต่งหน้าค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วคือที่วิเคราะห์ว่า เขาจะต้องชอบเพศเดียวกัน
เป็น transgender ค่ะ
เออ
อ๋อ
คือมองข้ามไปเลยไง
อืมเจอกันยังไงฮะเห็นบอกว่าประทับใจในรอยยิ้ม
ใช่ครับก็คือครั้งแรกก็คือว่าผมอะไป ซื้อตุ๊กตา ที่เชียงใหม่นะครับซื้อตุ๊กตาแล้วก็ไปเจอกับ รุ่นน้องแล้วก็มากับเอมมี่พอดีครับตุ๊กตาเนี่ยไม่ได้ซื้อให้ใครซื้อให้แฟนเก่า
อืม
พอดี
อ่า
แฟนเก่าซื้อให้ทำไมอ่ะเลิกกันแล้วอ่ะ
เป็นแฟน เพราะว่าวันเกิดแฟนเก่าครับวันเกิดแฟนเก่าแล้วไปซื้อแล้วไปเจอน้องเอมมี่ตอนนั้นเขายังผมสั้นอยู่แล้วก็เขาก็เดินมาแล้วคราวนี้ผมก็บอกว่าเออไม่รู้จะซื้อตุ๊กตาตัวไหนดีพูดกับรุ่นน้องนะครับคราวนี้เขาก็พูดสวนขึ้นมาว่าเอาตุ๊กตาแรดสิ ก็เลย
เธอกันซีนเขา
เออ
ไม่ไม่คือเราเห็นตุ๊กตาแรดพอดีไง แล้วก็มันน่าจะเหมาะสมกับเขา แล้วก็หมั่นไส้ที่เขาบอกว่าจะซื้อไปให้แฟนเขาด้วยอะไรอย่างนี้
นั่นไง
อ๋อ
ใช่
แกงแกง
มาพูดเสียงดังให้คนรู้ทำไมว่าจะซื้อให้แฟนใช่ไหมฮะเอาตุ๊กตาแรกสิคุณยังไง
ซื้อแรดเลย
ก็ตอนแรกก็ตกใจนะครับแต่ว่าด้วยด้วยรอยยิ้มของเขา
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออน่ารักดีแต่ก็ไม่ได้แบบอะไรก็หัวเราะกันเล่นๆกับกับรุ่นน้องอะไรเงี้ยครับแค่นั้นเองแล้วก็คราวนี้ก็ไม่ได้สนใจแล้วก็กลับมากลับมาก็เพิ่นว่าไปเจอรุ่นน้องในในมหามหาวิทยาลัยตอนตอนที่คณะที่เราเรียนอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าอ่า
ค่ะ
แล้วก็ ก็เลยแซวรุ่นน้องบอกว่าอ่าเอ้ยเพื่อนเราน่ารักจังเลยอ่ะติดต่อให้หน่อยอะไรเงี้ยครับด้วยความอาจจะเจ้าชู้นิดนึงอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เลยขอแค่ขอเล่นๆนะครับไม่ได้คิดอะไรนะพูดเล่นๆแต่คราวเนี้ยรุ่นน้องมันเหมือนกับเป็นแม่สื่ออะไรเงี้ยครับ
อืม
กับเอมมี่ให้เอมมี่อ่า
ใช่ครับก็บอกว่าเอออย่างนั้นเดี๋ยวติดต่อให้ก็อยู่กับแฟนได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็มันไม่ใช่ผมก็เลยเลิกลากันไปคราวนี้ก็
อืม
ไม่ได้เมมเบอร์ไว้ด้วยนะครับก็ไปไล่ดูว่าเออเราโทรหาคนนี้เรารู้สึกว่าเราสนยังสนใจเขาอยู่อะไรเงี้ยครับก็โทรหา
ก็ไล่ไปจนเจอ
จนเจอแล้วก็โทรไปหาเขาครับตอนนั้นประมาณตีสองมั้งโทรไป
ตีสอง
เออ
<laughs> ใช่ครับ
รับอยู่ค่ะ
อยู่ดีๆ
รับอยู่
เออ
รับอยู่
รับอยู่
ค่ะ แล้ว
เบอร์แปลกรับหมดช่วงนั้นอ่ะ
เออ
ใช่แล้ว
แต่คือแต่คือหลับไปแล้วนะ
เออ
รับไปแล้ว
แต่เบอร์เอ้ยเฮ้ย
ถ้าแม่ถ้าแม่โทรมาก็กด ignore ก่อน
วางไปก่อน
เออ
วางไปก่อน แล้วมาดู
ใช่
แต่อันนี้เฮ้ย
เบอร์แปลก
ผู้ชายคนนี้โทรมาจำเบอร์เขาได้
ฮัลโหล
จำได้เมมไว้ก่อน
เออ
ตี
แล้ว
ออฟเมมไว้
สองยังไม่ได้ตีสองเลยตีสี่ก็รับ
ใช่ค่ะ
ตีสองเสียงแรกเราทำยังไง ตอนฮัลโหล
ก็ ตอนนั้นพูดครับไงตอนนั้นผม
อ๋อพูด
เออ
สั้น
ผมสั้น
ตอนนี้ครับไม่ค่อยเต็มปากแล้วอาย ค่ะก็ฮัลโหลครับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
มีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แกล้งถามไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็ได้คุยกัน
ถ้าเขาโทรแล้วบอกว่าอ๋อขอยืมเงินสักห้าพันได้ไหม
ก็ต้องรีบตัดสายก่อน
อะอะอะ เมื่อก่อนคุณผมสั้นพูดครับด้วยแสดงว่าคุณเพิ่งมาแต่งหญิง
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เพิ่งมาแต่งหญิงประมาณห้าหกเจ็ดปีเนี่ยครับ คือ
อ๋อเดี๋ยวอ๋อ
โอ้ย อันนี้อันนี้รูปประมาณตอนที่คบกันได้ประมาณสามปีมาประมาณนี้
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย น่ารัก เหมือนทอมเลยอะ
เนาะเนาะ
ใช่เมื่อก่อนมีผู้หญิงมาจีบเยอะคิดว่าเป็นทอม
แล้วทำไมมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะอะไรฮะ
เออ
คือช่วงนั้นคือมันเริ่มมาอยู่กับเขาแล้วค่ะแล้วก็ย้ายจากที่เชียงใหม่มาอยู่ลำพูนแล้วก็มาทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อนๆก็บอกว่า ไว้ผมยาวเถอะเป็นเป็นตัวเองดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณแม่ของเขาก็บอกว่าให้พูดคะดีกว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นตัวเราดีมันรู้สึกว่ามันเพราะกว่าก็เลยเริ่มผมยาวตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยค่ะ
อ
อ๋อ
ื มคุณก็อยากให้เขาแต่งหญิง
ค่ะ
ก็ก็อยากครับเพราะว่าจริงๆแล้วอยากให้เขาเป็นตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยครับตอนวันนั้นวันนั้นเขายังถามอยู่ครับว่าเฮ้ยขอแต่งหญิงได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่เขาก็พูด
ค่ะ
พูดเจ้าพูดค่ะตั้งแต่แรกๆแล้วเราก็เลยบอกว่าเอาก็เต็มที่เลยอะไรเงี้ยครับ
อืม คนเหนือกะน้อง
คนเหนือคนเหนือเจ้า
คนที่ใดเจ้า
คนละปูนเจ้า
อ๋อ เขาก็มีความอ่อนหวานของเขาอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ก็เลยขอเขาแต่งหญิง
ครับใช่
ตื่นเต้นไหมกลัวเขาบอกว่าไม่ให้แต่ง
ถามเขาก่อนว่าชอบหรือเปล่าที่เราแต่งหญิงแบบเนี้ยเขาก็บอกแต่ความตอบคำตอบของเขาคือเขาตอบว่าเห็นเราสวยอ่ะเขาก็มีความสุขแล้วก็เราก็เลยคิดว่าเอองั้นแต่งต่อไปดีกว่าอะไรอย่าง
อ๋อ
เออแล้วก็ยาวๆ
งี้
อ๋อ
เลยทีนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอออยู่กันมาสิบปีแล้วมีอะไรอยากจะบอกเขาบ้าง
สำหรับตัวหนูหนูคิดว่าที่ผ่านมาคือทำดีด้วยกันทุกวันอยู่แล้วแล้วก็บอกรักกันทุกวันอยู่แล้วแต่อาจจะมีปัญหาช่วงชีวิตบ้างที่เราเคยทะเลาะอะไรกันนี้แบบนี้บ้างแต่ว่า ก็ขอบคุณนะคะที่ยังดูแลกันมาตลอดในวันที่เราไม่สบายบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังรักเสมอนะเราขอให้รักกันตลอดไปด้วยขอบคุณค่ะ
เออ พี่เท้าล่ะพี่เท้าอยากบอกอะไรบ้าง
ก็จริงๆแล้วผมต้อง ต้องขอบคุณรายการนะครับที่ที่ให้โอกาสเรามาเพราะว่า ตอนที่บอกว่าจะมาออกรายการแล้วบอกเขาอะครับชวนเขา แล้วก็พอดีว่าผมเป็นคนติดต่อเนาะแล้วก็เขาก็บอกว่าเอ้ยไม่อยากไปเลยเพราะว่าเขาอาจจะดูไม่เหมาะสมกับผมอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยบอกว่าจะอยากจะบอกเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันความเหมาะสมมันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นพูดเนาะแต่มันอยู่ที่เราสองคนมากกว่าอะไรเงี้ยครับแล้ววันนี้ผมอยากพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วอะ
ใช่
ผมรักเขามากแล้วมันก้าวเข้าสู่ปีสิบเอ็ดแล้วแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยเนาะ ผมอยากจะ ขอเขาแต่งงานครับ น้องเอมี่ แต่งงานกับอ้ายเนาะ
แต่งเจ้า
มือเหรอ โอ้ น เอมมี่ไม่ต้องไม่มั่นใจเลยว่าเราไม่เหมาะสมกับใครคนอื่นก็คือคนอื่นนะ
อ๋อ
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยฝันกับตัวเองไว้ว่าตั้งแต่เด็กนะจะไม่เคยบอกใครนะคะ เคยพูดเล่นกับเพื่อนๆบอกว่าอยากแต่งงานตอนอายุสามสิบ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะมีวันนั้นหรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่เราเกิดมาเป็นเพศทางเลือกหรือ transgender เนี่ยโอกาสมันมีน้อยมาก แต่วันนี้ก็ขอบคุณเขาจริงๆที่เขาเลือกเรา ขอบคุณค่ะ
อยากบอกอะไรเขาสิบเอ็ดปีนะ
คุณมีเออ
เขาเขาทำเพื่อเราในวันนี้
<laughs> ตอนนี้คิดไม่ออกแล้วอ่ะ ก็รักมากค่ะ ก็ขอให้อยู่กันตลอดไปแบบนี้นะ รักมากจริงๆค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะคุณครับมีอะไรจะบอกเขา
คุณท็อป
ก็ตั้งแต่นี้ไปก็คือ อย่างน้อยเราก็ได้บอกให้ทุกคนรู้แล้วว่าเราเหมาะสมกันครับ รักมากๆครับ
โชว์หวานหน่อยอ่ะหนึ่งสองสาม
รักกันที่สุดครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณฮะยินดีด้วยกับทั้งคู่นะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะฮะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.